เอาย่ามา นี่ไงจาน เห็นหรือเปล่า ย่า ยิ้มด้วยตัดแล้วต้องยิ้มเนี่ยตัดตรงกลางเลยย่า
แม่เดิน เดินตรงๆเนี่ย
ยิ้มด้วยแล้วอ้าวถ่ายรูปย่าหน่อยเอาลูกๆหลานๆอยู่ใกล้ๆหน่อยอ้าว
อ่านก่อน
ยิ้มด้วยเลยย่ายิ้มแป๊บนึง
เขาไม่ยอมเอาชื่อเห็นไหม
อันนี้ตัดให้ปู่เลยเนี่ยมีสตรอเบอรี่เนี่ย
จานขอจาน
เดี๋ยวอยู่
ไม่ได้
ไป ย่าตัดอีกไหม ตัดให้พระเร็วๆ พี่แอ๋วตัดเร็ว พระนั่งอยู่
ไปไหน
มาเร็วเอาให้ได้10 โต๊ะ เอาให้10 โต๊ะเอาย่าตัด
นะโต๊ะจานใช่ไหมเนี่ย
ย่าตัดอันนี้
นี่ตรงกลางนี่เลย
อ้าว
เอาละ
แล้ว ใครไปถวายพระหน่อยค่ะ
เดี๋ยวแม่เปิดก่อน
เอาไปถ่ายตรงนู้น ถวายพระหน่อย จ้าหยิบจานมา ยกไปทั้งหมดเลยอ่ะ
ยัง สองใช่ไหมคะยังแม่เดี๋ยวกัน เอาตรงทองมาเสิร์ฟไหม มานี่ นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทำไม เอ้า
ทันอ่ะ
น่าอย่างนี้
เอาดิมาทีเดียวสองเลย
จะลูก นี่
ย่าเอาชื่อย่าเหรอเอาชื่อย่าเอาสตรอเบอรี่ดีกว่าสตรอเบอรี่ไง เดี๋ยวก่อน ย่าบอกไม่ไหวแล้วไปก่อน จาน นั่งเหรอย่าบอกไม่ เดี๋ยวรอเดี๋ยว หมดยังมันขาดอีกกี่โต๊ะ
อาจารย์ อาจารย์นิน